การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของทุกคน อย่างไรก็ตาม การใช้ไอทีอาจส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งาน ดังนั้นการเรียนรู้ การทำความเข้าใจเงื่อนไขการใช้งานจึงเป็นสิ่งสำคัญครับ การศึกษาเงื่อนไขการใช้งาน การใช้งานไอทีในปัจจุบันมีทั้งแบบมีค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ละระดับที่ให้บริการมีการกำหนดเงื่อนไขในการใช้งานทั้งสิ้น เว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆที่ให้บริการจะมีการแจ้งเงื่อนไขและการติดตั้ง ที่จะใช้รู้ก่อนเสมอ อาจรวมถึงค่าใช้จ่ายในการใช้งาน ซึ่งชำระด้วยเงินหรือต้องกรอกข้อมูลหรือตอบคำถามเป็นการแลกเปลี่ยน ข้อกำหนดที่ต้องรับโฆษณาในช่วงของการใช้งาน การอนุญาตผู้ให้บริการเข้าถึงภาพถ่าย หรือข้อมูลผู้ที่ใช้อยู่ในสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ ดังนั้น นักเรียนควรอ่านและทำความเข้าใจเงื่อนไขก่อนติดตั้งและใช้งานครับ ลิขสิทธิ์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เนื้อหา หรือสื่อต่างๆ ส่วนใหญ่มีลิขสิทธิ์คุ้มครอง ทำให้ผู้ใช้หรือผู้ซื้อไม่สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ ทำสำเนาต่อโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้สร้างสรรค์ผลงาน เช่น ผู้ใช้ที่ซื้อโปรแกรมประยุกต์มาใช้งานส่วนตัว ลิขสิทธิ์ที่ได้คือการติดตั้งและการใช้งานโปรแกรมประยุกต์นั้นได้ แต่ไม่สามารถทำสำเนาและแจกจ่ายให้ผู้อื่นได้ครับ สัญญาณอนุญาต Creative Commons การใช้งานไอทีหรืองานต่างๆที่มีลิขสิทธิ์คุ้มครองอาจจะที่มีลิขสิทธิ์คุ้มครองอาจจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่งทำให้เกิดปัญหาและปิดโอกาสในการเรียนรู้ องค์กร Creative Commons จินตนาสัญญาอนุญาตที่ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานและเผยแพร่ผลงานได้ ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และยังเป็นการเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ แต่ยังคงไว้ซึ่งผลประโยชน์และการรับรู้เจ้าของผลงานครับ ข้อกำหนดในการใช้ผลงานต่างๆ จะแทนด้วยสัญลักษณ์เช่น หมายถึงสามารถใช้เผยแพร่และดัดแปลงได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของผลงานครับ สามารถใช้เผยแพร่และดัดแปลงได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาและยินยอมให้ผู้อื่นนำไปใช้หรือเผยแพร่ต่อได้ครับ สามารถใช้และเผยแพร่ได้ ห้ามดัดแปลง แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาครับ สามารถใช้และเผยแพร่ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มา ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้าครับ ข้อกำหนดที่กล่าวมาซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์แทนครับ การป้องกันความเป็นส่วนตัว ความเป็นส่วนตัวเป็นลิขสิทธิ์พื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์ทุกคน ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและสารสนเทศ เจ้าของสามารถปกป้องและคุ้มครอง ควบคุมการเปิดเผยข้อมูลของตนเองให้กับผู้อื่นและสาธารณะได้ โดยเจ้าของสิทธิ์นอกจากจะเป็นบุคคลแล้วอาจจะเป็นกลุ่มหรือบุคคลองค์กรก็ได้ การเข้าถึงข้อมูลในเอกสารหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว เช่น เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน บางตัวที่ติดตามความเคลื่อนไหวหรือพฤติกรรมของผู้ใช้งาน เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมสำหรับปรับปรุงคุณภาพการให้บริการหรือการวางแผนการตลาดครับ นอกจากการถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวจากผู้อื่นแล้ว ผู้ใช้อาจยินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตนเอง เนื่องจากการรู้เท่าไม่ถึงการณ์ จะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตและยากต่อการกลับมาแก้ไขครับ แนวทางการใช้ไอทีอย่างปลอดภัย การใช้ไอทีเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ และส่งผลต่อการกระทบต่อผู้ใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งานไอทีผ่านสมาร์ทโฟนที่มักจะมีแอปพลิเคชันจำนวนมาก ให้เลือกติดตั้งได้ฟรีภายใต้เงื่อนไขบางประการ ซึ่งหลายคนมักละเลยในการอ่านเงื่อนไขเหล่านี้ การใช้ไอทีอย่างปลอดภัย นั่นผู้ใช้งานจำเป็นต้องเข้าใจในประเด็นต่างๆ ดังนี้ครับ ศึกษาเงื่อนไขและข้อตกลงก่อนติดตั้งหรือใช้งานไอที มีความรู้ความเข้าใจและความสามารถในการใช้ไอทีเพื่อให้ใช้งานได้ถูกต้อง ไม่ใช้บัญชีร่วมกับผู้อื่นเนื่องจากไม่สามารถควบคุมความปลอดภัยได้ สำรองข้อมูลอย่างสม่ำเสมอและเก็บไว้หลายแหล่งโดยที่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ไฟล์ข้อมูลหาย เช่น โดนไวรัสทำลายครับ ติดตั้งซอฟต์แวร์เท่าที่จำเป็นและไม่ติดตั้งโปรแกรมที่มีการดาวน์โหลดจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เพื่อป้องกันมัลแวร์ที่แฝงมากับโปรแกรมครับ เข้าใจกฎกติกาและมารยาททางสังคมในการใช้งานไอที ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการใช้งานไอที เพราะจะช่วยป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่ได้ตั้งใจ เช่น การเรียนรู้จากการใช้อักษรย่อ การใช้สัญลักษณ์ต่างๆ หลีกเลี่ยงการใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม หรือไม่แน่ใจว่าเป็นของหน่วยงานใดครับ ปรับปรุงระบบปฏิบัติการและโปรแกรมต่างๆให้ทันสมัยอยู่เสมอ เช่น โปรแกรมแก้ไขจุดบกพร่องของระบบปฏิบัติการที่เรียกว่าอัปเดตหรือแพตช์ โปรแกรมป้องกันไวรัส ซึ่งโปรแกรมจะมีการเพิ่มความสามารถในการป้องกันไวรัสใหม่ๆครับ สังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดจากการใช้งาน เช่น มีโปรแกรมแปลกปลอมปรากฏขึ้น ได้รับอีเมลจากคนที่ไม่รู้จัก หรือเข้าเว็บไซต์ที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ตรวจสอบและหาข้อมูลเพิ่มเติมจนกว่าจะมั่นใจก่อนจะใช้งานครับ ระวังการใช้งานไอทีเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ เช่น ไม่เชื่อมต่อ ไวไฟ อัตโนมัติ ไม่จดจ่อใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ซึ่งอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การใช้งานไอทีอย่างสร้างสรรค์ การใช้งานไอทีอย่างสร้างสรรค์ คือการใช้งานไอทีให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสม ผู้ใช้จำเป็นต้องมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เพราะไอทีช่วยให้เข้าถึงเนื้อหาและข้อมูลจำนวนมากอย่างรวดเร็ว ดังนั้น นักเรียนต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์เนื้อหาและสิ่งต่างๆที่ได้รับว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดครับ จริยธรรมหมายถึง ธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ศีลธรรม กฎศีลธรรม ตามที่กำหนดในพจนานุกรม ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนั้น จริยธรรมด้านไอทีจึงหมายถึง การประพฤติปฏิบัติที่ดีในการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวกับไอที ที่ควบคุมทางการบริหารจัดการ การใช้งานและการให้บริการด้านไอทีครับ จริยธรรมเป็นหลักการและมาตรฐานที่ให้แนวทางในการปฏิบัติต่อผู้อื่น เพื่อให้ผู้ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข การใช้ไอทีอย่างมีจริยธรรม ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัว ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา เช่น ไม่นำภาพผู้อื่นมาล้อเลียน หรือใช้ข้อความหยาบคาย ไม่ชำเลืองมองหน้าจอผู้อื่นขณะใช้งานครับ จบลงแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ